กับผม นายสวัยมินทการ กำนันตำบล สุขิริน ขออนุญาตกล่าวบรรยายสรุป ภาพรวมของตำบลสุขิรินดังนี้ครับ
นี่ใครไหมใครรู้ไหม ผู้ว่าเนาะเอาปรบมือดิผู้ว่าปรบมือดิ เออ นามอประชาเตรัตนะอ่าชื่อประชานะครับสุชาเตรัตตบคนแรกแล้วพอคนสุดท้ายก็ปรบอีกทีจบไม่ต้องเมื่อย
ชื่อนางสาวอารีการทิโลนะคะตำแหน่งนักวิชาการแรงงานเจ็ดวมาแทนท่านแรงงานจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ครับผมเอกศักดิ์อารยนันท์พาณิชย์จังหวัดนราธิวาสครับ
ครับก็เป็น สวัสดีครับผมนายมาโซโกสันแผน หัวหน้าสำนักงาน สภาพาณิชย์นราธิวาส ให้ยืมรถวีลแชร์ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวันมุสตาฟาวันดีโลกุลครับเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการและวางแผนแทนสำนักสถิติจังหวัดนราธิวาสนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมณัฐพงษ์นวลมาศครับ
ดูเห็นกันไม่รู้เนี่ย เจ็ดพันกว่าคนนะครับก็เลยไปให้โรงเรียนต่างๆช่วยกรองอีกทีหนึ่ง แล้วก็อาจจะต้องถูกตัดออกบ้าง พ่อแม่แต่ แล้วขอทุนมาเนี่ยอันนี้เราก็จะให้ก่อนเพื่อนเลย แล้วก็อันดับสองก็คือไม่มีพ่อหรือไม่มีแม่คนใดคนหนึ่ง อันดับสามอ่ะคนมีพ่อแม่อยู่แล้วแหละแต่ว่ายากจนอ่า ถึงแม้มีพ่อแม่อยู่แต่ยากจนเราก็ค่อยพิจารณาให้ แล้วอ่ะคนที่จน มากที่สุดก็ได้คนที่จนไม่ค่อยมากจนน้อยกว่าเขาคือค่อนข้างพิการยกมือมีคนขอมีคน คนเดียวเองอ่ะ ที่เหลือไม่ได้ขอใช่ไหม ที่เหลือไม่ได้ขอไม่ขอไปคนเดียว ได้แน่นอน แล้ว สามียังอยู่ไหม คืนวันพุธคืนเนี่ยเจอกัน เนาะ เคยบ้านไหมเหรอ เป็นประปาอะไรประปาหมู่บ้านไหมเหรอ
อ่าผมเป็นประชาชนหมู่ที่หก ตำบลสุขิรินอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส คือผมมาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ทีนี้หมู่บ้านของผม อ่ามันแยกเป็นสองเขตนะครับ
ของตามลำดับนะคะ สิบสองคนนะคะหลังจากนั้นก็เป็นการมอบสิ่งของนะคะโดยร่วมกับทางสำนักเหล่ากาชาดจังหวัดค่ะมีห้าสิบคนด้วยกันห้าสิบรายนะคะ ค่ะ ห้าสิบรายนะคะจากทางช่วยค่ะ ช่วยบอกด้วยว่าส่วนส่วนไหนรับอะไรนะคะช่วยบอกด้วยค่ะ ค่ะด้านนู้นเป็นสิ่งของนะคะแล้วก็ หมดสิ่งของแล้วก็จะเป็นพันปลาค่ะ ที่ ได้จัดสรรไว้นะคะคัดเลือกไว้